เราสบายวันนี้มันก็แป๊บเดียวนะไม่เกิน100 ปี แต่น่าจะใช้กันมาครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย นะที่นั่งในห้องเนี่ย ใช้กันเกินครึ่งแล้วแหละ นะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งแล้วนะ ทีนี้ในเวลาที่ไม่ถึงครึ่งอย่างเงี้ย แหมมันจะเดินจงกรมนั่งสมาธิกันทันไหมเนี่ย นะ แล้วทำยังไงดี อาตมาก็ได้ไปพบพระสูตรที่พระองค์ตรัสบอกวิธีไว้แบบ แหม มันลัดสั้นง่ายมากเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ละสังโยชน์ห้าได้ โอ้โหนี่ก๊อกสุดท้ายจริงๆคนนี้ศูนย์มาเลยนะ เป็นพระสูตรที่ปรารภกับภักขุณะปรารภกับพระอานนท์ที่ปรารภการตายของพระภักขุณะ ลองไปดู นะ ตัวเนี้ยก๊อกสุดท้ายเลย ภักขุณะเนี่ยยังละสังโยชน์ห้าไม่ได้เลยก่อนฟังธรรมะผู้เจ้าก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย นอนดิ้นทุรนทุรายจะสิ้นชีวิตผู้เจ้าไปแสดงธรรมให้ นะ ก็ตายแล้วผิวพรรณผ่องใสพระอานนท์ก็เลยสงสัยมาถามผู้เจ้าว่า ทำไมภักขุณะเป็นอย่างนี้ ผู้เจ้าก็เลยเล่าให้ฟัง ก่อนได้ฟังธรรมเนี่ยยังละสังโยชน์ห้าไม่ได้ ละสังโยชน์ห้าไม่ได้ก็ปุถุชนนั่นแหละ นะ สังโยชน์มี10สังโยชน์เบื้องต่ำ5เบื้องสูง5เบื้องต่ำ5ยังละไม่ได้เลยก็ปุถุชน แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเขาสิ้นสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้เห็นนะ นี่คืออานิสงส์ของการได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ดังนั้นจะเป็นตัวเองก็ตามที่กำลังใกล้จะตายหรือญาติพี่น้องกำลังใกล้ตาย เปิดคำตถาคตฟังด่วนเลย นะเปิดด่วน นะ แต่ถ้าไปตายกลางถนนทำยังไง ชีวิตเลือกไม่ได้ เอาข้อที่สองไป พระองค์บอกว่าระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระองค์ได้ อานิสงส์เท่ากัน นะ อันที่หนึ่งฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรงสอง ตัวเข้าระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้นะหรือสาม ฟังจากสาวกที่นำคำของตถาคตมาถ่ายทอดให้ นะ อานิสงส์เท่ากันหมด แต่นี้โยมจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ยังไง บทแห่งธรรมจะอยู่ในการทรงจำได้ยังไง การทรงจำมีเหตุปัจจัยจากอะไร จากการฟัง การฟังมีเหตุปัจจัยจากอะไร นะ จากการเงี่ยโสตลง การเงี่ยโสตลง คืออุปนิสัยมีเหตุปัจจัยมาจากอะไร จากการเข้าไปนั่งใกล้ การเข้าไปนั่งใกล้มีเหตุมาจากอะไร นะ เกิดมาจากศรัทธา มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้เห็นไหม เมื่อทรงจำแล้ว เราก็จะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้ แต่ควรจะทรงจำได้อย่างมั่นคงไหม มั่นคงก็ต้องฟังบ่อยๆจึงมาเข้าพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ให้ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ อันนี้ สี่ข้อนี้ โยมได้แล้ว พระองค์ประกันไว้ อีกเรื่องหนึ่งว่า ถึงแม้เขาจะ ขาดสติหรือมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรม นี่อีกอันหนึ่งนะ โยมได้ไป อันแรกก็คือ ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตจากสาวกนำมาถ่ายทอดหรือสอง ตัวเองระลึกถึงบทแห่งธรรมให้ได้ ซึ่งจะระลึกได้ก็ต้องฟังมากฟังบ่อยทรงจำให้ได้ และถ้าโยมทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นก็จะ ได้บรรลุธรรมในภพหน้าด้วยนะ นี่ประโยชน์ของการฟังการสั่งสมสุตตะประโยชน์ของสุตตะมีอย่างนี้ นี่ถือว่าง่ายมากแล้วนี่ยังไม่แตะโสดาบันเนี่ยแต่ ได้โสดาบัน นะกำลังจะได้โสดาบัน ส่วนผู้ที่สิ้นสังโยชน์5ก่อนตายเพราะฟังคำพระเจ้านั่นเลยโสดาบัน เพราะโสดาบันละสังโยชน์ได้3นี่ถ้าโยมทำช่วงก่อนตายนะต้องก่อนตายนะเพราะตอนนั้นจะอินทรีย์จะแก่กล้า ตอนนี้ฟังแล้วยังเฉยๆอ่ะ นะ มีใครปิ๊งบ้างหรือยัง <laughs> บางทีตอนนี้ฟังแล้วยังเฉยๆเพราะว่ายังไม่ตายอินทรีย์ยังไม่แก่กล้ามาก พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนรู้ฐานะและอาฐานะรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคล ฐานะใดสัตว์จะบรรลุธรรมได้ง่ายผู้เจ้าจะรู้ ก่อนตายเนี่ย หลายศพละที่เอาคำพระศาสดาไปให้เนี่ยพุทธวจนะไปเปิดให้ คนที่ไม่เคยฟังมาก่อนเนี่ยนะ แรกๆจะปฏิเสธแต่พอจะตายจริงๆเอาหมดนะ พอใกล้ตายจริงแม่ มันไม่มีอะไรละ นะ อะไรก็ไม่เอาละ ร่างกายก็ขยับไหวอะไรไม่ได้ละพูดก็ไม่ได้ละ เปิดเอาลำโพงกอกหูเลยโยมนะ อนุเคราะห์กันหน่อยอนุเคราะห์หน่อยไม่เสียหายไม่เสียหายนะ ส่วนใหญ่ก็คือเอาลำโพงเล็กๆกอกหูหรือเสียบเข้าในหูเลยนะหูที่หูฟังนะเครื่องฟัง ฟังไปเรื่อยๆแล้วจะได้อาการเหมือนที่พระเจ้าตรัสเลย พอตายแล้วผิวพรรณผ่องใส และจะตายสงบมากนิ่ง นะ ญาติพี่น้องหรือคนที่เห็นระหว่างตายจะ เข้าใจเองเลยว่าโอ้โห นี่คือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะ เป็นอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้จริงๆ ก็ได้วิธีกันไปนะ อีกวิธีหนึ่ง ที่ คล้ายกันคือสุตตะเหมือนกันที่พระองค์ตรัสในมิคสาลาสูตร นะ ที่เรื่องของการแบ่งคนเป็น10จำพวก นะ แล้วก็เรื่องของที่ปริพาชกมา ถามเรื่องการเห็นคนรักษาศีลห้าไปนรกทุศีลขึ้นไปเกิดในสวรรค์เนี่ยนะ พระองค์จะแบ่งบุคคลเป็น10จำพวก ใน10จำพวกจะมี5กลุ่ม ใน5กลุ่มจะมีอย่างละ2แบบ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 พระสูตรนี้ค่อนข้างยาวมาก โยมต้องอ่านทวนหลายรอบเลยถึงจะจับโครงสร้างของคำพูดได้ นะ ก็คือพระเจ้าจะแบ่ง คน10จำพวกเป็น5กลุ่ม กลุ่มละ2 2 2รวมเป็นบุคคล10จำพวกในโลก ใน5กลุ่มนี้มีอะไร กลุ่มทุศีล มีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ใน5กลุ่มนี้ มันจะมี2แบบพวกหนึ่งฟังกับไม่ฟัง พวกหนึ่งฟังกับไม่ฟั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 ง นะ พวกที่ฟัง จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมพวกไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ แม้ศีลดีก็ตาม พอพวกศีลดีเนี่ยมีฟังกับไม่ฟัง พวกไม่ฟังแม้ศีลดีไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญโอ้โห นี่ต้องให้เข้าใจเรื่องนี้ดีๆอีกนะเนี่ย ดังนั้นปริพาชกเอง เราจึงเห็นคนที่ศีลดีแต่ไปเกิดในอบายไปยังไงอ่ะ นะเขาไม่เคยเป็นผู้สดับในคำของตถาคต นะ เป็นปุถุชนที่ไม่ได้สดับไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตเกิดดับ ก็ยังเป็นปุถุชนเต็มร้อยเลย แล้วกว่าจะได้สดับอีกนาน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอานิสงส์ของการฟัง ในฝั่งฟังเนี่ยมีรายละเอียดคืออะไร สี่อย่างกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ นะ เพราะนั้นฝั่งฟังเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัติคือเขากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง วันนี้ผ่านไปหนึ่งคุณสมบัติใช่ไหมเรามากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง เรามากระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรโยมต้องกลับไปฟังบ่อย พหูสูตรเหตุในความเป็นผูสูตรผู้เจ้าก็บัญญัติไว้ อย่างหนึ่งก็คือฟังมากฟังบ่อย หรืออีกอันก็คือการสัจชายะสาธยาย เราสัจชายะ สาธยายคำศาสดาเรื่อยๆเนี่ย เป็นอาหารของความเป็นพหูสูตร นะ เราได้สองข้อละข้อหนึ่งกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร อันที่สาม แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจ นะ วันนี้เราเข้าใจเรื่องวิญญาณฐิติเรื่องภพเรื่องกรรม นะ ดังนั้นใครจะมาบอกว่ามีเจ้าเวรในกรรมมาทำให้เธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลเธออย่างนี้นะ อีสวนพรหมจะทำให้เธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางศาลโน่นโน่นนี่ เราเฉยๆแล้วสบาย เรา มีพุทธังสรณังคัจฉามิ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง นะเราประกาศอิสรภาพต่อมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายแล้วนะไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้น นะ อันนี้เรียกว่าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เมื่อโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิไปเรื่อยๆโยมจะเข้าถึง จะได้คุณสมบัติที่สี่คือรู้ชัด ปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ ดับไม่เหลือของอะไรของทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน เวลาทุศีลมีศีลคิดไหมคิด ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านคิดไหมคิด วิญญาณเข้าไปใช้สัญญาสังขาร เข้าไปใช้นามรูปเหมือนกันหลักการเดียวกันธรรมธาตุนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นของมันอย่างนี้ไม่เป็นอย่างอื่น นะ เราก็จะเข้าใจว่ามันจะคิดแบบไหนก็ตาม ละนันทิโยนทิ้งไป และก็ทิ้งให้ไวทิ้งให้เร็ว ถ้าอกุศลนี่ต้องนึกเหมือนไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับโดยด่วน ต้องรวบรวมความเพียรทุกอย่างพระองค์บอกเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติและสัมปชัญญะเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะ ฉันใดก็ฉันนั้น นะ นี่แหละเราก็ได้ สี่คุณสมบัตินี้ เรา จะได้เป็นอะไร นะตัวอย่างที่พระเจ้ายกให้คือ ไปเป็นสกทาคามีบุคคล นะดังนั้นในมิกสาลาสูตรเนี่ย นะเขาจะบอกเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต เป็นอริยบุคคลและปรินิพพานในภพนั้นได้ นะ ดังนั้นตัวอย่างของพระศาสดาที่ไปเป็นสกทาคามีบุคคลก็คือไปเป็นเทวดาชั้นดุสิต พระเจ้ายกตัวอย่างไว้แล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง นะ นี่วันนี้มาปิดทางนรกปิดทางอบายเปิดทางสวรรค์และทะลุไปนิพพาน นะ เราจะไม่หยุดแค่สวรรค์ เราจะทะลุเลยไปนิพพานกัน นะ